สวัสดีค่ะญาญ่านะนี่ทุกคน นี่ญาญ่าแนะนำร้านกาแฟร้านใหม่นะคะในชลบุรีนะคะ ชื่อร้านอันคราวนี่ทุกคนเห็นไหมคะเห็นบรรยากาศไหมนี่อยู่ตรงช่วงเอ่อถนนข้าวหลามนะคะ ที่ทะลุไปทางเส้นบางบางแสนนะคะ แล้วก็วิ่งมาสุดๆเลยค่ะ ก็จะมีร้านน้าน้าชนร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีร้านอันคราว นี่บรรยากาศโดยรอบค่ะเห็นไหมนี่ค่ะว่างๆแวะมาค่ะ ไหนจะยุแนะนำหน่อยสิเป็นยังไงบ้างกาแฟอร่อยไหมคะ
แต่อร่อยค่ะ
แล้วแล้วขนมหวานล่ะ
ขนมโออร่อยอร่อย
เมื่อกี้เพิ่งเมื่อกี้เรากินขนมไปเนาะเออ
ครัวซองอะไรนะรสอัลมอนด์นะ
เออ
ครัวซอง
แมคคาเดเมีย
อ่า
เอออร่อยค่ะอร่อยหอมมากเลยอะยังบอกเลยว่าติดใจเดี๋ยวมามาใหม่อีกรอบหนึ่งนี่นี่ <laughs> ตามมานะตามมานะทุกคนนะร้านอันคราวค่ะอยู่เส้นเอ่อขนมถนนข้าวหลาม <laughs> ลงพิกัดมาได้เลยค่ะปักหมุดมา
ขับมาว่าอังคาว
<laughs> ของอร่อยเมืองชลมีเยอะแยะเลยนะคะเออบ๊ายบาย
ชั้นสองร้อย
สวัสดีค่ะ
ต้องเป็นชั้นสอง
นี่ญาญ่าพามาร้านกาแฟร้านใหม่เพิ่งเปิดค่ะเส้นข้าวหลามนะค่ะเอ่อวิ่งทะลุมาจนจะจะถึงมอเตอร์เวย์ค่ะชื่อร้านอันคาวนะทุกคนดูบรรยากาศสิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมบรรยากาศดีไหมอ่าบรรยากาศดีไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อหรือไงซื้อเลยซื้อเลยเนาะ ไอ้จ้าตรงนี้สวยมาก
อ่า
อีกตึกนึงบอกมีชั้นสองอ่ะต้นไม้นี่ไม่เท่าไหร่นะต้นไม้นี่ไม่ได้ซื้ออย่างแพงไม่แพงไม่แพงต้นนี้ต้นนี้ไม่แพงไม่ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่
อืม สวัสดีค่ะชื่อร้านอันคาวค่ะเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นะคะเส้นถนนข้าวหลามนะทุกคนญาญ่าพามาดูบรรยากาศนะนี่ค่ะแล้วก็ดูสิเห็นไหมเขาก็จะมีแบบมุมให้ถ่ายรูปภาพเห็นไหมทุกคนนี่ที่เขาบอกว่าขึ้นไปชั้นสองนี่ไงไปถ่ายรูปเห็นไหมอ่าดูห้องนี้ก่อนนี่ก็จะมีสองโดมนี่บรรยากาศดีไหมอ่าอ่า